สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกันเป็นประจำกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ติดตาม Zad Channel ทุกคนนะฮะคงจะเคยถ่ายรูปเซลฟี่มาแน่นอนแล้วใช่ไหมครับและอุปกรณ์ที่สำคัญอย่างหนึ่งในการถ่ายภาพเซลฟี่ให้สวยงามนั่นก็คือไม้เซลฟี่ใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับนอกเหนือจากการที่เราจะหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายแบบนี้เจ้าไม้เซลฟี่ก็ช่วยทำให้เราถ่ายภาพที่มีมุมกว้างและจัดองค์ประกอบได้ดีขึ้นครับแต่ทีนี้ฮะเวลาเราจะถ่ายเซลฟี่ครับไม้เซลฟี่อันนึงอ่ะส่วนใหญ่ที่เราเห็นครับเขาก็จะมีเจ้าอุปกรณ์ตัวหนึ่งฮะที่ใช้หนีบโทรศัพท์มือถือเราแบบนี้ใช่ไหมครับคุณผู้ชมฮะตั้งแต่จากร้าน ยี่สิบ บาทจนกระทั่งไปถึงอันประมาณ สองถึงสามร้อย ก็จะมีลักษณะที่คล้ายๆกันแบบนี้ใช่ไหมครับและทีนี้คุณผู้ชมที่เคยติดตาม Zad Channel มาตลอดจะพบว่าผมเนี่ยเคยทำ Samsung Note Fan Edition ตกแตกมาแล้วเพราะเจ้าตัวนี้นั่นแหละครับทีนี้ฮะผมเองก็มีความคิดอย่างหนึ่งว่าจะหาไม้เซลฟี่แบบไหนหรืออุปกรณ์ยึดจับโทรศัพท์มือถือแบบไหนให้มันแข็งแรงมากเพียงพอที่โทรศัพท์ราคาแพงของเราจะไม่ต้องเสียหายอีกต่อไปครับและวันนี้ฮะผมไปเจอเจ้าอุปกรณ์ตัวหนึ่งมาครับเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ฮะยี่ห้อ Manfrotto ครับผมส่วนดีง่ายเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เจ้าอุปกรณ์เสริมสำหรับโทรศัพท์มือถือตัวนี้ครับผมสามารถจะใช้งานได้ดีมากๆครับมีความแข็งแรงมากๆและนอกเหนือจากนั้นยังสวยงามด้วยครับคุณผู้ชมฮะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นผมถืออยู่ตอนนี้ฮะเรียกว่าสวยทีเดียวครับลืมไอ้เจ้ายี่สิบบาทนั่นไปได้เลยครับผมและส่วนประกอบสำคัญสำคัญของเขาครับตัวนี้ฮะตัวผลและตัวล่างฮะวัสดุทำด้วยพลาสติกครับคุณผู้ชมฮะแต่เป็นพลาสติกที่ดูดีครับไม่ปองแป้งกองแก๊งแน่นอนฮะด้วยราคาประมาณหกร้อยกว่าบาทครับคุณผู้ชมสามารถหาซื้อได้ที่ลิงก์ที่อยู่ด้านล่างที่ผมฝากไว้นะครับส่วนวัสดุตรงนี้ฮะวัสดุที่เป็นยางรองตรงนี้ครับผมตรงนี้เป็นยางฮะเป็นยางที่ไม่นิ่มและไม่แข็งครับยืดหยุ่นกำลังดีครับเจ้าตัวนี้ฮะมีส่วนประกอบสำคัญอีกตัวหนึ่งที่แบบเฮ้ยใครที่ชอบเซลฟี่หรืออาจจะพัฒนาตัวเองไปสู่สาย vlog นะฮะถ่ายวิดีโอเก็บไว้ด้วยการใช้โทรศัพท์มือถือครับข้างบนนี้มี cold shoe ครับผม cold shoe ฮะที่ไปที่แปลว่ามันเหมือนไอ้เจ้าตัวที่ติดอยู่บนหัวกล้องนั่นแหละครับมันเอาไว้ทำอะไรฮะมันเอาไว้ต่อไมค์ภายนอกแบบนี้ฮะไม่ใช่ต่อไมค์ฮะมันเอาไว้ติดตั้งไมค์ภายนอกแบบนี้ได้ครับเราเสียบไมค์เข้าไปแบบนี้ฮะแล้วหมุนติดแบบนี้ครับและต่อเข้ากับโทรศัพท์มือถือใช้งานได้ทันทีเลยครับนอกเหนือจากนั้นฮะวิธีการใช้งานครับอันดับแรกเรามาทำความเข้าใจการทำงานของเขานิดนึงครับผมก็งงเหมือนกันว่ามันมีไอ้นี่ไว้ทำไมฮะที่มันอ้าได้แบบนี้ครับผมปรากฏว่าไอ้เจ้าตัวที่มันอ้าได้ตัวนี้ฮะคุณผู้ชมฮะมันคือล็อกครับผมมันคือล็อกที่เราจำเป็นจะต้องใช้ทุกๆ ครั้งที่เราจะติดตั้งหรือถอดโทรศัพท์มือถือออกครับเราจะต้องเปิดตัวนี้ออกมาฮะหลังจากนั้นเรายืดครับคุณผู้ชมฮะเรายืดฮะ เรายืดด้านหลังมา คุณผู้ชมสังเกตนะฮะ ตรงที่ปลายนิ้วโป้งของผมตรงนี้ครับเขาจะเป็นล็อกฮะ เวลาที่เรายืดขยายมาสุดแบบนี้นะครับรองรับโทรศัพท์ประมาณ เจ็ด นิ้วได้สบายๆครับผมเราจะต้องกดล็อกลงไปทุกครั้งครับ กดล็อกลงไปปั๊บแบบนี้แค่นี้ก็อยู่แล้วครับ และหากเราต้องการจะถอดโทรศัพท์มือถือออกครับ เราก็ดึงขึ้นมานิดนึงฮะแล้วก็อาออกครับผมแล้วก็ปล่อยลงไปแบบนี้ครับผมซึ่งหากว่าเราใช้เจ้าตัวนี้ครับผมเราสามารถจะใช้ได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนครับ เนื่องจากว่าเขามีช่องต่อในส่วนของแนวนอนให้เราได้ครับ ทีนี้เราจะมาต่อกับขาตั้งของ Manfrotto ของเขาเช่นกันครับ ที่เขาทำมาตรงนี้ฮะเจ้าตัวนี้ก็มีความดีงามของเขาอย่างหนึ่งครับผมเป็นหัวบอลที่เราสามารถจะพลิกไปทางไหนก็ได้ครับ โดยการกดจะปุ่มสีแดงๆตรงนี้เนาะแล้วเราก็ยึดติดปุ๊บแล้วเราก็หมุนไปที่ทางไหนก็ได้ครับ ทีนี้เราลองมาต่อในรูปแบบของแนวตั้งครับผมหากแนวตั้งก็ใช้รูนี้เนาะจะต่อแนวนอนก็ใช้รูนี้ครับผมตอนนี้ส่วนของแนวตั้งฮะหมุนเข้าไปได้เลยครับผมเจ้าตัวนี้ฮะหาซื้อได้ที่เดียวกันนะฮะเดี๋ยวจะฝากลิงก์ไว้ให้ด้านล่างครับผมและเวลาที่เราต้องการต่อโทรศัพท์มือถืออ่ะเราจะใช้เจ้า Samsung เอ หนึ่ง หนึ่ง นี้แล้วกันนะครับต่อเข้าไปฮะปั๊บเข้าไปนะฮะอ่าปลดล็อกข้างหลังก่อนนะครับปลดล็อกข้างหลังให้อ้าออกมาแบบนี้ก่อนแล้วเอาโทรศัพท์มือถือเราใส่เข้าไปแบบนี้ครับผมจากนั้นเมื่อใส่เสร็จนะฮะกดล็อกอีกครั้งหนึ่งโชะเข้าไปแบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะนี่ครับจากนั้นฮะหากเราต้องการจะต่อไมค์ภายนอกครับเราก็เอาเจ้าไมค์ภายนอกตัวนี้มาเสียบเข้าตรงนี้ได้เลยฮะจากนั้นก็ใช้แจ็คตรงนี้ครับต่อเข้ากับโทรศัพท์มือถือของเราแค่นี้ก็พร้อมจะเป็น Vlog กันแล้วครับลองเอามาใส่กับเจ้า Samsung Note ยี่สิบ Plus ตัวนี้ครับก็ให้ความรู้สึกรู้สึกสวยงามทีเดียวเลยครับก็แดงๆมาด้วยกันนะฮะเข้าชุดกันครับทั้งตัวหนีบนะฮะทั้งตัวขาตั้งแบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะราคาก็เดี๋ยวหาซื้อได้ที่บอกนะครับอยู่ในช่องคำบรรยายฮะผมไม่ได้ขายครับแค่เอาลิงก์มาฝากคุณผู้ชมเฉยๆครับก็ลองไปพิจารณาดูครับว่าอยากจะลองใช้หรือเปล่าถ้ามันแบบเอ้ยมันทำให้โทรศัพท์มือถือราคาแพงๆของเราปลอดภัยได้ครับมันก็น่าสนใจฮะแล้วหากคุณผู้ชมสนใจคุณผู้ชมชอบใจให้อย่าลืมกด subscribe ติดตาม Zad Channel ของเราได้ครับแล้วพบกันเป็นประจำทุกวันสองทุ่มสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ